คลิปวิดีโอชุดนี้เป็นการนำเสนอ ในเรื่องของกระดูกนะฮะปวดหลังทั้งหมดนะ ในท่าที่หนึ่งนี้คือเราใช้แก้อาการปวดหลังในการโยกเข่านะโยกเข่าพร้อมกับ หมุนบิดคอไปนิดหนึ่งนะโยกเข่าไปด้านซ้ายใบหน้าบิดไปด้านขวาโยกเข่าไปด้านขวาใบหน้าบิดไปด้านซ้ายแก้อาการปวดหลังได้อย่างเฉียบคมมากนะ เพราะฉะนั้นใครปวดหลังก็ลองทำดูนะถ้าทำไม่ได้ผลก็ช่วยไม่ได้เพราะท่านไม่ทำจริงถ้าทำจริงหายแน่นอนครับ นะเป็นที่อัศจรรย์นะครับคนเป็นหมื่นเป็นแสนนะทำตามอาตมาได้ผลเป็นที่อัศจรรย์ ในท่าที่สองนะเป็นท่ารักษาป้องกันการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะฮะคือเราเหยียดเท้าซ้ายเท้าขวาออกไปแล้วเท้าซ้ายอยู่ด้านข้างเป็นท่าเป็ดนะแล้วก็ ยกแขนขึ้นลงแล้วเขย่าเข่าหน่อยนะท่านี้ไม่ได้เขย่าเข่านะฮะอันนี้คือเป็นท่าที่บริหารนะอ่ามันจะตึงข้างหย่อนข้างแต่ถ้าเอาทั้งสองข้างแล้วมันตึงเกินไปเนาะใช่ปะอ่าเอ้าดูไหมอีกข้างเนี่ยง่ายๆมันอ่ะ มันตึงข้างหย่อนข้างนะเขย่าเข่านิดๆเองนะถ้าเขย่าเข่าแล้วมันสบายตัวโอ้ นะ เป็นการป้องกันอัมพาตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะใครทำตามมันก็จะได้ผลประโยชน์อย่างมหาศาลเอาดูนะฮะเอาท่าต่อไปนะครับอ่าท่านี้จะเป็นท่าเรื่องแก้ปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ ใครเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยนอนในท่านี้ไปเนี่ยป้องกันได้อย่างเฉียบคมแล้วก็รักษาได้คนที่เป็นแล้วมันก็จะดีขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ไม่น่าเชื่อเลยครับเป็นอัศจรรย์จริงๆนะครับสิ่งที่อาตมาสอนแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะได้รับการวิเคราะห์วิจัยจากอาตมาภาพเองใช้เวลาหลายปีและทดลองในตัวเองจากคนอันนี้คนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นรุนแรงนะครับปวดบั้นเอวมากๆเลยก็ทำท่านี้ครับท่านี้มีค่าสองแสนเป็นอย่างต่ำนะครับอ่าท่านก็เอาเนี่ยนอนหงายแล้วฝ่าเท้าอยู่ด้านข้างแล้วก็เอา ยกเท้าขวามาไขว้เท้าซ้ายแล้วก็ขยับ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 เข้าไปมันก็จะหายเป็นปลิดทิ้งไม่ใช่เรื่องยากโอ้ทำไมมันง่ายจังนะ เพราะฉะนั้นโรคทุกโรคเราไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่โรคที่รักษาไม่ได้ก็คือโรคขี้เกียจนะเนี่ยก็มาข้างซ้ายบ้างนะฮะไปเยอะไปเยอะไปเยอะไปไม่ได้มาจะไปตั้งชื่อว่าชื่ออะไรดีนะแต่ว่าเอ้าเป็นว่าทำแล้วมันหายก็แล้วกันนะใครอยากจะตั้งชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่แต่อาตมาขอตั้งชื่อแบบกระซิบกระซิบบอกนะท่านี้มีค่าสองแสนนะครับ โอ้โหเวลามันปวดขึ้นมาแล้วนะโอ้โหไปหาใส่เหล็กเจาะหลังนะตั้งนั้นเนี่ย พากันเย็บทุนนะนี่ไม่ต้องนะอันนี้คือท่าแก้ปัญหา อ่าปวดอ่าน่องปวดเข่านะปวดบั้นเอวก็ทำท่านี้นะขยับขยับขยับมือจับข้อเท้าไว้โอ้อัศจรรย์นะครับ เพราะนั้นห้าท่าที่เราให้เนี่ยนะอ่ามันจะเป็นท่าเกี่ยวกับเรื่องปวดหลังโดยเฉพาะ ปวดหลังทั้งหมดเลยนะครับใครอยากหายปวดหลังก็มาทำตาม ใครไม่อยากหายก็ไปกินยาเอานะยิ่งกินยายิ่งปวดเพิ่มอันนี้ไม่ต้องกินยานะฮะ รักษาได้อย่างเฉียบคมและฉับพลันนะเป็นที่อัศจรรย์ใจมากๆเลยนะฮะ เอาละนะลองดูแล้วก็ต้องทำบางคนดูแล้วไม่ทำแต่ไปบอกคนอื่นก็ยังดียังได้บุญได้กุศลนะแต่ท่านอยากหายท่านต้องลงมือปฏิบัติ เราสอนทั้งการป้องกันและการรักษา นะและการฟื้นฟูไปพร้อมๆกันหลายๆส่วน นะเรามีการอบรมสมาธิประการผ่อนคลายอย่างต่อเนื่องหน่วยงานองค์กรไหนอยากสนใจอบรมสมาธิประการผ่อนคลายแบบองค์รวมนะครับ บูรณาการแบบองค์รวมก็เข้ามาเลยนะเราเปิดอบรมทุกๆสิ้นเดือนติดตามข้อมูลในเว็บไซต์ได้เลยสุดท้ายนี้อาตมาภาพนะก็อำนวยอวยพรให้ท่านเนี่ยหายเจ็บหายป่วยหายโรคหายภัยด้วยกระบวนการของฟื้นฟูตัวเอง นะพึ่งตัวเองช่วยเหลือตัวเองนะ ทำตามก็หายไม่ทำก็ไม่หายนะเอ้า โชคดีทุกท่านนะครับเจริญพร